นะครับก็มาถ่ายทําในแคมเปญโครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับผมและย่านนวัตกรรมโยทีนั่นเองก็เหมือนกับว่าเป็นโครงการที่เราจะเชิญชวนพี่ๆดุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมบริจาคกันเพื่อนํามาสร้างเป็นตึกอาคารใหม่ให้แก่โรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองครับผมจะถือว่าเป็นอาคารรัฐที่แบบสูงที่สุดถูกต้องครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาคารเก่าด้วยความที่แบบห้องกะเตียงไม่พอพื้นที่ก็ไม่พอด้วยเราก็เลยอยากจะ มาเป็นกระบอกเสียงตรงนี้ให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมบริจาคกันให้ให้มาร่วมทําบุญกันครับผมได้รองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นถูกต้องครับผมอภิกรรมชวนชวนนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ร่วมเขาเรียกว่าอ่ะมีจิตเมตตาร้อนอยู่เลยแล้วร่วมแบบช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมบริจาคกันได้เยอะนะครับผมส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ตามช่องทางโซเชียลของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเลยครับวันนี้พูดคล่องเลยเนาะคล่องสคริปมาแน่นเอา ในนีเอาการผมโปรอยู่แล้วการกุศลนะเนาะใช่ครับผมว่าเราก็อยากจะมีโอกาสได้ร่วมทําบุญกับพี่แฟนคลับบ่อยๆด้วยวันในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีได้ทําบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทําบ่อยเท่าแต่ก่อนครับล่าสุดมันเกิดเราที่ได้จากแฟนคลับไปเห็นมีแบ่งสารสุวนไปบริจาคถูกต้องครับผมเราก็มีแบ่งออกไปทําบุญด้วยครับแบ่งเป็นสีที่ครับผมมีบ้านราชาวดีมีโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลศิริราชแลวก็มูลนิธิเด็กครับอันนี้เลือกยังไงครับพี่กัลก็ตามที่แบบ ที่คุณแม่เขาไปเขาเรียกว่าอะไรไปเซอร์เวย์มาแล้วครับหมือนว่าไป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 สำรวจมาว่าแบบเออที่ไหนแบบเขาเขาต้องการจริงๆอะไรแบบเนี้ยครับผมเราก็เลือกเป็นที่นั่นแต่ว่าคุณแม่ก็คือจัดการให้เรื่องเรื่องนี้ใช่เรื่องสายบุญยกให้คุณแม่ครับแต่ว่ายอดของเราก็ปังมนกะในแฟนแฟนนีของเราแล้วแบบแฟนขับแบบโอ้โหรวมอะไเยอะทั้งแฟนขับไทยแฟนลับเทศใช่ครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แฟนลับทุกทุกคนแล้วครับผมเพราะว่าพี่ๆเขาก็คงแบบคงเหมือนกับ อันอันกันแหละครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราแบบแทบไม่ได้เปิดรับของเลยเออไม่ได้เปิดรับให้แบบพี่พี่แฟนคลับส่งของม,มาเลยเพเอ,อเป็นเนื่องในโอกาสมันเกิดเรา ั้งเนี้ยพี่พี่เขาเลยผมก็ว่ารวบรวมรวบยอดทั้งปีแล้วก็ส่งตมเดียวเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยอาจจะเยอะนิดนึงอันนี้ขนาดกัแบบเคยเบรกไว้แล้วเนาะว่าใช่บไม่ต้องแบบจำเบรกไวแล้วด้วยครับผมอันนี้คือถ้าเบรกถ้าไม่เบรกนี่ขนาดไหนครับพี่กับนั่นสิครับคิดภาพไม่ออกเคครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากครับได้นับเองไหมคะหรือว่าต้องแบบมีทีมงานเบื้องหลังคอยช่วยนับก็คุณแม่เหมือนเดิมนั่นแหละครับฝ่ายการเงินของเราใช่ครับเป็นทั้งฝ่ายการเงินเป็นเป็นเบื้องหลังทุกอย่างลครับ คุณแม่นับไปกี่วันฮะลูกโหเมือม่อวานเมื่อวานจนผมไปกินข้าวกับคุณพอ่อคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าออของที่ได้มาวันเกิดอะ่ะยังไม่ถึงไหนเลยลูกแม่แบบยังนั่งแกะนั่งอะไรกันอยู่เลยลูกอ,อ,อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ความจริงก็เป็นความตั้งใจกลับเลยแวเวลาเราได้รับมาเราก็อยากจะมอบกลับคืนสู่สังคมใช่ครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในหล,ล,ลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่พี่แฟนคลับเขาให้เรามาเยอะมากแล้วเราก็<ๆ>เลยอยากจะมีโอกาสนําเงินตรงเนี้ยที่แบบเหลือจาก ในการทํากิจกรรมอะไรต่างๆกับพี่พี่แฟนคลับเนี่ยนำไปทําบุญครับเราจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญร่วมกันด้วยจริงๆมีโครงการแบบชวนแฟนคลับพาแฟนคลับไปทําบุญใหญ่หรืออะไรงนี้ไหมจริงๆที่ผ่านมาก็มีนะครับผมที่ผ่านมาก็มีไปทําบุญเขาเรียกว่าอะไรส่งส่งเขาเรียกรส่งอะไรส่งกับสุขทาบุญมอบพระครับสร้างพระสร้างพระให้วัดเออใช่ครว่าสร้างพระให้วัดนั่นแหละครับผมให้กับพี่พี่แฟนคลับแล้วครับผมมารอบหนึ่งก็คือเป็นประธานในการสร้างจัดสร้างพรม เอออ่ะยังฝากบอลเห็นแฟนคลับนะครับที่แฟนคลับเขาก็เอ็นดูแล้วก็ยังรักรักเราอย่างนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกคนมากๆเลยครับผมที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้เดี๋ยวด้กันเป็นร้านนะครับอ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับลูกอ่าเรื่องละครเรากระแสเราเน้นรุนแรงมากอ๋อใช่ครับผมกระฉากยักเป็นคนฉุกเฉินใช่ครับผมพี่กัปตันทราบข่าวได้เห็นข่าวครับก็ก็เห็นตามทวิตตามอะไรมา ในระดับหนึ่งครับอเอาจริงเราก็เข้าใจในมุมมองของพี่ๆทุกคนแหละครับนั่นแหละรครับมีความกังวลไหมในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยในฐานะนักแสดงถ้าถามในฐานะนักแสดงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กังวลมากเท่าไหร่วยเพราะว่าเราก็มีหน้าที่ในการถ่ายทอดบทแล้วก็ทําการบ้านจากบทที่เขามอบหมายมาให,ให้ให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันแค่นั้น,นครับผมพอเป็นดราม่ามันฟีดแบ็กมันยังไงบ้างครับตอนนี้ก็ในระดับหนึ่งนั่นแหละครับแต่ก็ นั่นแหละครับก็มันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจผิดอะไรนิดหน่อยตอนนี้มันจะมีผู้ใหญ่จะมีทางการแก้ไขอะไรยังไงบ้างตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบเขาปรึกษาปรึกษากันอยู่แล้วครับผมก็เดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดแล้วก็สรุปทีเดียวดีกว่าครับเครียดไหมฮะละครก็ก็เอกเต็มตัวนิดนึงก็นิดนึงครับผมเพราะว่าเราเราก็ตั้งใจกับบทนี้เหมือนกันครับผมได้คุยกับพี่เจนนี่ไหมพ่อมันก็มีครับก็มีคุยครับผมพี่เจนนี่เขาก็มีแอบเครียดหน่อยหน่อนั่นแหละครับผม แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเป็นอยู่ในขั้นตอนของทางผู้ใหญ่ครับผมก็เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขาออกมาพูดเองทีเดียวดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราพูดอะไรไปแล้วมันไม่ถูกต้องเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่ทำหน้ากานแต่ตัดสินใจอะไรก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ด้วยใช่ใช่ใช่ครับผมเราพูดอะไรค่อนข้างพูดเยอะไม่ได้ด้วยครับผมส่วนตัวเราก็ทําเต็มที่ในฐานะคนนักแสดงที่ได้รับกเรได้รับมอบหมายบทมาแบบนี้เราก็พยายามขายทอดทางการบ้านแล้วก็ขายทอดไม้ทุกคนได้รับชมบทนี้อะไรครับผม ขั้ตอนต่อไปนี่คือมันจะมีลุนล<ม>้นไหมครับว่ามีครับจะมีอะไรอีกมีแน่นอนครับผมมีทุกตอนเลยครับผมตัออ้งแต่ EP นี้ยัน EP สุดท้ายเลยครับผมออก็จะมีเรื่องราวหลายๆอย่างเลยครับผมในแต่ละตอนก็จะมีซีนที่แบบเป็นซีนไฮไลท์ในแต่ละตอนนั้นก็อ,อ,อยากให้คนรอติดตามกันนะครับไม่ลุ้นดราม่าเนาะดราม่าไหมก็อยากให้ติดตามตครับผมโอเคอะไรครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ